โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมบอสผม My Boss CH เนี่ยนะทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการตีดาบโอเด้งนะทุกคนให้เป็น1ดาวด้วยนะทุกคนหรือว่าอัพดาบโอเด้งให้เป็น V2 อะไรนะทุกคนนะผมก็ คลิปนี้เนี่ยผมขอสัก10ไลค์แล้วกันนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันแล้วครับผมว่าดาบโอเด้ง1ดาวเนี่ยจะ damage แรงประมาณไหนนะทุกคนก่อนจะไปดูอัพเนี่ยผมจะให้ทุกคนดูว่ามันใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการอัพนะครับผม ไปที่พลังดาบนะทุกคนแล้วก็มันใช้ลูกไฟเนี่ย10ลูกนะทุกคนแล้วก็เขี้ยวงา10อันแล้วก็อะไรเนี่ย60นะอุ้ยเยอะมากนะ60อะทุกคนก่อนผมจะอัพเนี่ยผมยังไม่กดอัพทีนะทุกคนผมจะทำการไปรีวิวว่าแบบยังไม่อัพเนี่ย damage ประมาณเท่าไหร่นะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรีวิวก่อนว่า damage ที่ยังไม่อัพเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะทุกคน ก็มาดูทางด้านการโจมตีปกตินะทุกคนอุ้ย2,800นะทุกคน การโจมตีทางด้านการโจมตีปกติ2,800นะครับ ประมาณ2,800นะทุกคนเดี๋ยวมาดูทางด้าน skill Z นะทุกคนสำหรับ skill Z เนี่ยก็จะเป็นการหมุนอย่างนี้แล้วก็โจมตีไป อุ้ย4,300ทุกคน เฮ้ย แรงอยู่นะ4,300ทุกคน เดี๋ยวต่อไปดูทางด้าน skill X นะทุกคน อุ้ย โจมตีปึ้ง อุ้ย5,185นะทุกคนอันนี้ยังไม่ได้อัพเป็น1ดาวทุกคนถ้าเราอัพเป็น1ดาวเนี่ยจะแรงขนาดไหนเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปลองอัพดูทุกคนว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ เข้ามานะทุกคนก็มาที่ตีตรงนี้นะครับ ไว้ที่พลังดาบนะทุกคนก็ใช้ของวันนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วก็กดนี้ไปเลยเพียงเท่านี้เราก็ได้1ดาวแล้วนะทุกคนแล้วก็ไปทำการดูโมเดลดีกว่าว่าเปลี่ยนอะไรไหมนะทุกคน ก็ทางโมเดลนะทุกคนก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับผม นี่นะทุกคนอุ้ยพีทมาดีเลย เนี่ยทุกคนโมเดลเหมือนจะไฟจะแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูใหม่ นี่นะทุกคนก็เหมือนไฟจะแรงขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูทางด้าน damage ว่าประมาณเท่าไหร่นะทุกคนในการเมื่อเราอัพแล้วนะครับ กับ master เหมือนเดิมนะทุกคน โจมตี 3,000 แล้วทุกคนเฮ้ย buff damage แรงมากทุกคน เฮ้ย 3,000 แล้วอะ ดูทุกคน 3,000 แล้วอะทุกคนเรามาลอง skill Z นะทุกคนสำหรับ skill Z เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ปั่นไป 4,600 ทุกคนเฮ้ย แรงจัด 4,600 นะทุกคนเรามาดูทางด้าน skill X นะทุกคน สำหรับ skill X 4,700 เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้ไม่เจอเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่มันไม่โอ้ยมันไม่เจอเต็มๆนะทุกคน skill X มันไม่เจอเต็มๆเราแป๊บนึง skill X ใหม่นะครับ ปิ้ง 5,548 ทุกคนเฮ้ย damage buff มาอยู่ประมาณ 400 ถึง 500 ได้นะทุกสำหรับดาบโอเด้งคู่นี้นะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาลองดูกับคนดีกว่านะทุกคนว่า damage จะเข้าประมาณเท่าไหร่นะทุกคน ก็เอาไอไลน์ออกอย่างอ่ะ ออกแป๊บนึงนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกับพีดูนะทุกคนว่าแบบ damage มันเท่าไหร่นะทุกคน มาลงทางด้านการโจมตีปกตินะทุกคน เฮ้ย เอาจริงดิ2,600เฮ้ย แรงจัดอะทุกคน2,600อะลอง skill X ดูนะทุกคน เฮ้ย skill Z ใหม่ดีกว่า หมุน อ๋อ มันสามอุ้ยทุกคน4,000ทุกคน เชดโดทุกคน4,000อันนี้น่าจะ33แล้วใช่ไหม มาลองนั่ง skill X นะทุกคนทีนี้ skill X ใกล้ไม่รู้จะแรงไม่รู้4,853ทุกคน เชดโดทุกคน เดี๋ยวผมขอลองอีกรอบนึงนี้ทำไมราคา damage มันไม่ค่อยแบบคงตัวนะทุกคน กับมอนนี่5,000กว่านะทุกคน อันนี้กับคน 8M นะทุกคน น่าจะมี buff ค่าหัวด้วยนะ เดี๋ยว3 2 1อ่ะประมาณนี้แหละ 4,853นะทุกคนก็ค่าน่าจะประมาณนี้นะทุกคน คือพีทเขาเนี่ยค่าหัว 8.4M น่าจะมี buff ค่าหัวด้วยนะทุกคนก็ถ้าเจอแบบค่าหัวธรรมดาก็ damage จะแรงกว่านี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับดาบคู่นะทุกคนอัพขึ้นมาแบบคล้ายๆเรียกว่าได้ว่า V2 ก็ได้นะทุกคนคือว่าแรงมากๆนะทุกคนการโจมตีปกติหรือไม่ก็ skill Z นะทุกคนก็มีการดูดได้ด้วยทุกคนดูดิ ดูดแล้วก็ปล่อยอ่ะทุกคน ก็ skill X ตายทุกคนดูดิทุกคนเฮ้ยโคตรแรงทุกคน5ไอ 8.4M ยังตุยทีเดียวอ่ะทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ถึง10ไลค์ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวดาบอะไรก็รอดูด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายทุกคนโคตรแรงอย่างชอบอ่ะทุกคน เอาขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงชอบอ่ะทุกคน skill Z นะทุกคน ปล่อยมา อุ้ยไม่เจอทุกคน combo ไม่ติดอ่ะ นี่แต่ว่ามันแรงมากนะทุกคน